สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Trapped in a Lift with a Fart เป็นหนังปี สองพันสิบแปด กับเรื่องราวของหญิงสาวท้องไส้ปั่นป่วน ที่ดิ้นรนเพื่อไปทิ้งทุ่นอย่างสบายใจในห้องน้ำ แต่กลับกลายเป็นว่าอั้นไม่อยู่ จึงทำให้เธอตดในลิฟต์จากการกระทำที่เลือดเย็นส่งผลให้คนที่ยืนข้างกัน ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไร้ทางหลบหนี เปิดเรื่องมาที่สาวผมบลอนด์ในชุดสูทสุดหรูก้าวเท้าเข้ามาในตึกด้วยความมาดมัน เพื่อเดินทางขึ้นตึกไปร่วมประชุมที่จัดขึ้นในวันนี้ ต่างจากสาวอีกคนที่ก้าวเท้าเข้ามาในสภาพซอมซอ ลุกลี้ลุกลนเสมือนประสบกับอาการมวนท้องยังบอกไม่ถูก ราวกับมีทุ่นแข็งๆหน่วงอยู่ตรงก้นตลอดเวลา ไม่นานนักเธอก็รีบบึ่งไปที่ลิฟต์โดยเอื้อนบอกสาวหัวทองให้รอก่อน เธอมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบจัดการให้เสร็จสิ้น อีกฝ่ายอ้าแขนรับด้วยความสมัครใจ สาวหัวฟูจึงบอกว่าเธอต้องการไปชั้นเจ็ด ซึ่งกว่าจะไปถึงชั้นดังกล่าว ก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งในการเคลื่อนย้าย เมื่อลิฟต์ปิดตัวลง แก๊สที่สะสมในระบบย่อยอาหารของสาวหัวฟูเกิดทำงานกระทันหัน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ระบายผ่านรูทวารยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ คล้ายกับทุ่นที่หน่วงอยู่ในตอนแรกก็ได้หลุดออกมาด้วย ผสมผสานกลายเป็นกลิ่นเหม็นที่ทรมานต่อผู้สูดดม แม้สาวหัวฟูจะตีเนียนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และทำฟอร์มร้องเพลงด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่มทว่าอีกฝ่ายกลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นแข็งกระด้างที่โชยเตะจมูก เพราะอากาศในลิฟต์ที่ถ่ายเทไม่สะดวกเป็นทุนเดิม ถูกเพิ่มเติมด้วยลมตดที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าทำให้มันอบอวนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆที่ไร้ทางหลบหนีท่าทีของสาวผมบลอนด์เปลี่ยนไปราวกับจะร้องไห้แก๊สและละอองลอยที่เป็นพิษเมื่อสัมผัสทางการสูดดม โดยมีอนุภาคที่มีความเข้มข้นสูงมากกว่า สิบ ไมครอน ได้ทำลายระบบทางเดินหายใจของสาวเคราะห์ร้ายในทันที ในขณะที่อีกฝ่ายเก็บซ่อนอารมณ์ได้อย่างมืออาชีพแม้ว่าเหงื่อจะเปรอะเปื้อนเต็มหน้าผากสักเพียงใด แต่เสียงเพลงไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของเธอเลย สาวผมบลอนด์ที่ทนไม่ไหว จึงใช้สเปรย์ดับกลิ่นต่อสู้กับก๊าซที่กลิ่นฉุนรุนแรง เมื่อไม่ได้ผลจึงลองหันไปสูดดมอากาศในถุงพลาสติกทว่าลมตดก็ได้เล็ดลอดเข้าไปด้วย ความซวยจึงมาเยือนรูจมูกจนท้ายที่สุดหญิงเคราะห์ร้ายก็ขาดใจตายเฉียบพลัน โดยที่หญิงหัวฟูยังคงเพลิดเพลินไปกับท่วงทำนองเพลงอะคูสติกเดินจากไปอย่างเลือดเย็น พร้อมกับทุ่นที่คาตูด แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Trapped in the Lift with the Fart หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าตดในลิฟต์อาจเป็นคำพูดสั้นๆแต่ความหมายของมันช่างน่าอึดอัดเหลือคณาการที่ใครคนหนึ่งสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ท่ามกลางคนหมู่มากและอยู่ในสถานที่คับแคบนับเป็นการกระทำที่เลือดเย็นเป็นอย่างมากแม้จะเป็นการตดเพียงสั้นๆแต่กลิ่นเหม็นเน่านั้นจะยังคงอยู่ในลิฟต์ไปอีกนานแสนนานดังนั้นควรหมั่นสังเกตท้องไส้ของตัวเองให้ดีเพื่อจะได้คำนวณเวลาปลดทุกข์ได้อย่างทันท่วงทีโดยที่ไม่ทำร้ายรูจมูกของเพื่อนร่วมโลก Trapped in the Lift with the Fart จากค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดอินดี้ The เอ็ม แอนด์ เอ็ม Sketch ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผินสามารถรับชมความรู้สึกของตัวละครและความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง The เอ็ม แอนด์ เอ็ม Sketch หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV